สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งหมาน้อยเด้อครับ เขาเอามาทิ้งจังไดมันกำลังขี้อยู่นี่ครับ อ่าอยู่หน้าบ้านนี่นะ อืมกำลังขี้กำลังเหี่ยวว่ะนะโอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งหมาน้อย พามาเบิ่งหมาน้อยเบิ่งเบิ่งหน้าตามันก็สิมีตระกูลอยู่ดอก แล้วก็ป่วยนำน่ะเห็นบ่เบิ่งหน้าตาแล้ว ตาบอด จมูกหมดกินหูหนวก บัดนี้ก็ขี้เหี้ยนเต็มหลังเห็นว่าพุ่นนะครับขี้เหี้ยนเต็มบัดนี้เราก็เป็นโรค คือจะเป็นโรคหูหอบหูโรคหยังฟังเสียงนะครับนะ เดี๋ยวนี้ผมเอามารักษานี่ที่ว่าเขาอาจจะปล่อยถิ่มเขาเหมือนหักเพิ่นนั่นน่ะเบิ่งทรงจังไดก็บ่ฮู้ มันเกือบตายแล้วล่ะผมเอามาอันอันขุนเอามาเลี้ยง แล้วก็ดีขึ้นเติบอยู่เอามาเลี้ยงแล้วก็เหี่ยวเอามาเลี้ยง ก็ให้นอนอยู่นี่แหละครับมันเป็นบ่อนเลี้ยงปลาเก่าอยู่หน้าบ้านนี่ มันขี้เหี้ยนหน้าตาเราก็ดีอยู่ครับเบิ่งเบิ่งได้ครับเด้ออืม เห็นบ่หน้าตาเราก็ดีแต่ว่าตาบอด หูหนวกจมูกหมดกินหมดผมก็บ่เคยเลี้ยงหมาฝรั่งผมเคยเลี้ยงแต่หมาไทยอยู่บ้านก็สามตัวแล้วมาดูแลเบิ่งเสียงเราครับ เออผมก็หัวเราสิเลยเป็นไอ้ขี้เหี้ยนเต็มหมดผมก็รักษาเต็มที่แหละ ช่วงนี้ วันนี้ก็เลยอยากอันเบิ่งแล้วก็ ฝากบอกไปถึงผู้อยากเลี้ยงหมาในประเทศไทยทั่วโลกถ้าบ่ฮักเขาอีหลีถ้าบ่มีใจอีหลีอย่าเลี้ยงเถอะครับ เออเบิ่งชีวิตเขาบัดนี้ เออ มันก็หนาวนำมื้อนี้ครับ บัดนี้ก็อยากอันมาบอกบุญสุผู้สุคนนะครับเด้อว่าผมมาผมอยากซื้อกรงให้เขาไปนอนในบ้านเลย มันสิได้เอาออกไปเหี่ยวกรงก็ประมาณราคาห้าร้อยกว่าบาทบัดนี้ถ้าไผใจบุญมีเมตตาสุนทาน อยากบริจาคร่วม อ่า พาเพิ่นไปหาสัตวแพทย์ แบบแบบดีเลยล่ะเออ ก็บริจาคเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวผมสิลงสคริปต์ อ่าลง อ่าปักหมุดใต้บัญชีของผมนะครับผมสิลงเอ่อคลิปนี้ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ไปอยากบริจาค ซอยเหลือชีวิตหนึ่งจนเขามือสุดท้ายพุ่นล่ะ เออ ผู้เลี้ยงก็เป็นหวัดคือกันพูดน่ะ หมาบัดนี้ตากระบอดบางพี่น้องครับตากระบอดหูกาหนวกจมูกก็บ่ได้กิน ชีวิตเขาก็มีชีวิตเนาะครับเป็นชีวิตหนึ่งนั่นแหละครับถ้าเหมือนว่าผู้ใดบ่ฮักหมาเลี้ยงหมาหรือก็อย่าเลี้ยงต่อมันเป็นบาป บ่ฮู้ว่าเขาที่อยู่ในฮอดมื้อใดก็เลย อ่าออกคลิปนี้มาขอ เนี่ยอย่าเฮาตีละบ่เฮาหรอกครับมันมันเป็นเสียมันไก่มาขอบริจาคซื้อกรงเนาะครับกรงกับราคาห้าร้อยก็ทำได้หลายก็นั่นก็ที่พาเขาไป ไปหาสัตวแพทย์แบบเต็มที่เขาจะได้อยู่แบบสบายหรือเขาไปเขาก็สิไปสบายเนาะครับคลิปนี้ก็มาบอกบุญก่อนปีใหม่ก่อนคริสต์มาสสู้กูสู้คนเนาะครับบริจาคห้าบาทสิบบาทผมสิเปิดรับบริจาคจนฮอดวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่แหละครับวันนี้ได้เท่าไหร่ก็สิปิดบ่ได้กับผมก็สิดูแลผมเองนะได้ก็สิบอกจำนวนเงินทั้งหมดเนาะครับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณสุขุสู่คนสำหรับผู้มีใจบุญที่สิบริจาคซอยหมาชีวิตหนึ่งคือกันนะครับเนาะหูหนวกตาบอดก็ถูกเขาทิ้งแล้วหูกันหนวกตาก็บอดมาบอกบุญบอกกุศลเป็นสะพานบุญสำหรับผู้มีจิตใจเมตตาสัตว์ทั้งหลายหนึ่งชีวิตคือกันเนาะครับเนาะสำหรับบัญชีผมก็สิปักหมุดไว้ใต้ YouTube แล้วก็ทั้ง Facebook เนาะครับขอกราบขอบพระคุณสูงๆครับที่เข้ามารับเบื้องแล้วก็มีจิตใจเมตตากรุณาต่อสัตว์โลกหนึ่งชีวิตคือกันนะครับขอบคุณหลายๆครับผม